สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะ วันนี้นะคะ Vicky ก็มาทำคลิป ก็มาทำคลิปทำอาหารให้กับคุณนเรนกับน้องฟ้าใสเนาะ วันนี้นะคะ น้องฟ้าใสก็ขอมาเป็นซุกี้นะคะ คุณนเรนก็เป็นข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้น้ำซุปไก่นะคะ มาจากที่ร้านอาหารนะคะพอดีร้านอาหารที่วิกกี้ทำเขาจะเอาทิ้งทุกคืนเลย น้ำซุปทำเอาไว้แล้วก็เอาทิ้งนะคะ เพราะทำวันต่อวัน เขาให้วิกกี้มาก็เลยไม่ต้องทำน้ำซุปเอง เอามาทำได้เลย แกะเปลือกกุ้ง น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ข้าวลงไปเลย ซุกี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องแช่ใส่ไปเลย ผักรวมนะคะ ที่หั่นเอาไว้แล้วนะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สุกทันกับวุ้นเส้น เพราะใส่เขาจะชอบผักนิ่มๆนะคะ สีส้มก็คือแครอทนั่นเองนะคะ ผักกาดเห็ดทุกอย่างนะคะ ครบห้าหมู่ เพื่อลูกสาว ใส่เนื้อสไลด์ลง อร่อยแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเติมอะไรเลย ใส่ไข่ให้คุณเลน ใส่ผักชี หน่อยๆ เป็นไงคะทุกคน น่าทานไหม ใส่พริกให้คุณดาเลนนิดนึง ตาจริงด้วย น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนิดนึงคุณอะไรชอบกินเปรี้ยว อันนี้ก็จะเป็นสุกี้น้องฟ้าใสนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เอาอาหารไปเสิร์ฟให้สองพ่อลูกนะคะ ที่ทำงานของเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาทาน ข้าวต้มกันค่ะวิกกี้ก็ได้ข้าวต้มกับไข่นะคะ สองพ่อลูกเขาก็ อยู่ในออฟฟิศนะคะ น้องฟ้าใสก็เรียนออนไลน์ที่บ้านวันนี้นะคะ แล้วก็คุณนเรศก็ทำงานที่บ้าน วิกกี้ก็ว่างอยู่คนเดียวตอนนี้ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องอะไร ตอนเนี้ยวิกกี้อะนะอยากหาคน ใครที่อยู่แถวอยู่เดนเวอร์อยู่ในโคโลราโดเนี่ยค่ะต้องการทำงานพิเศษนะคะ ให้ติดต่อมาทาง ไอ จี วิกกี้เลยนะวิกกี้อยากได้คนมาช่วยหั่นเนื้อหั่นผักแล้วก็ล้าง หม้อล้าง อุปกรณ์การทำครัวนะคะ จ้างเป็นชั่วโมง ถ้าใครสนใจนะให้ติดต่อมาที่ ไอ จี ของวิกกี้ได้เลยนะคะ ไอ จี Vicky เอ่อ M Channel นะคะ แล้วก็ Vicky Thai Kitchen นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ตอนนี้ต้องการ ด่วนเลยค่ะ ใครอยากร่วมงานกับวิกกี้นะคะ จ้างเป็นพาร์ทไทม์นะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ใครมีเพื่อนอยู่เดนเวอร์หรือว่าออโรราแถวนี้โคโลราโดก็ติดต่อมาได้เลยนะ บอกเพื่อนมาเลยค่ะ อืม อร่อยมากคุณคุณผู้ชม ข้าวเช้าสิบโมงกันแล้วนะคะ ใครยังไม่ทานข้าวมาเด้อ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ติดต่อวิกกี้มาเลยถ้าอยากทำงานเป็น เป็นนักเรียนหรือเป็นอะไรเงี้ยนะ ทำพาร์ทไทม์ชั่วคราวนะคะ วิกกี้อยากได้คนหั่นผัก หั่นเนื้อ แล้วก็ล้างอุปกรณ์ช่วย จะให้เป็นรายชั่วโมง เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจติดต่อ ไอ จี วิกกี้มาเลยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ใครชอบกดไลค์กด subscribe วิกกี้ด้วยนะคะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยวิกกี้มีเรื่องที่จะต้องไปทำนะคะ เยอะมากเลยเตรียมของนะคะ ที่จะขายของเร็วๆนี้ เอาละค่ะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ